โอ้ขอดมก้นหน่อยได้ไหม
ข้าโคทีเล็กอ้าว ไม่ใช่ละ
เฮ้อเจ้าแมวกระโดดมาที่มือของฉัน
โอ้กระโดดละโอเคจัดให้ ว้าว อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้อยู่ในเกม Move Animal นะครับซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นเกม
เป็นเกมน้องหมาตีเจ้าของยังไงเล่า กูบ่นไส้มานานแล้วตีหัวตีหัว หมันไส้มานานแล้วจะมาขอมืออย่างฉันอย่างนั้นเหรอไม่ให้เว้ยเค้กกะโหลกเค้กกะโหลก เค้กกะโหลกหมันไส้มานานแล้วบัดเคลี้ยงควาย โอเคให้มือก็ได้ดิโอเค
ไหนลองนั่งให้ฉันดูหน่อยสิ
โอ้จัดให้เลยครับผมคือชิบะ ชิบะกลายพันธุ์ เอาเฮือเอาเฮือ
นี่ชิบะกูเป็นไรไปแล้วเนี่ย
โอ้นี่คือชิบะโยคะครับ ดูตัวมันม้วนท่านผู้ชมตัวมันม้วนโคตรโหดเลยโอเคเอาล่ะจะจะนั่งให้แกก็ได้เพื่อจบภารกิจนี้นั่ง
ไม่ใช่นั่งแบบนั้นไอชิบะบ้านั่งแบบในรูปสิเห็นในรูปไหมอ่ะนั่ง
นี่ไงนั่งแบบหมาปกติ
เก่งมากโอเคต่อมาไหนลองแตะมือฉันดูสิแตะมือละอาเลียมืองับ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 โอ้เก่งมากเลยเก่งมาก
เอาล่ะต่อมานี่คือคอกี้นะครับนะน้องหมาตัวยาวซึ่งเราจะต้องทำอะไร
โยนมันเข้าไป <laughs> เอ้า มันตกมาลงโซฟาเฉยเลยดูดิเฮ้ยพวกกูขึ้นมาแล้วว่ามีคนจับกูขึ้นมาดูดิเฮ้ยกูลอยได้
เฮ้ยพวกดูไอ้หมอนั่นสิมันลอยได้
อ่ะนี่เอามึงขึ้นไปอยู่บนเตียงเอาดูโอ้
เอาล่ะเจ้าหมาไปคาบกระดูกที่ฉันโยนมาให้นะเฮ้ยคาบกระดูกอย่างนั้นเหรอน่าเบื่อจริงๆเอาล่ะฉันจะไปกินกระดูกย่า ซูเปอร์แมน นี่นี่คือท่าหมาบินนะครับท่านผู้ชม อ่ะกูคาบให้ก็ได้อ่ะอ่ะพอใจยังไอ้มนุษย์โอ้เก่งมากเลยเก่งมากนายเก่งมากเอาล่ะต่อมาเจ้าหมาในลองกอดฉันดูสิ
กอดอย่างนั้นเหรอกูไม่กอดหรอกกูจะตีหัวมึงนี่นี่กูแตะด้วยตีน น้องหมาเต้นบีบอยนะครับท่านผู้ชม นี่ น้องหมาบอกนี่ช่วยดมตูดให้ผมหน่อยครับ
โอ้มันเหม็นนะเว้ย
ดมบอกให้ดมแล้วก็ดมสิว่าอ่ะอ่ะเดี๋ยวกูเล่นดีๆแล้วนะครับเดี๋ยวไม่จบอ่ะโอเคเอากอด
โอ้ดีมากเลยเจ้าหมาเจ้าหมา
โอ้มึงมาซอยขากูทำไม อ่ะแล้วต่อมานะครับโอ้เจ้าของของเรา
โอ้เศร้าเหรอครับโอ้เดี๋ยวผมช่วยปลอบให้นะครับเอ้าผมจะกอดคุณเด้อผมคือหมาที่ซื่อสัตย์ของคุณ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรผมจะอยู่ข้างๆเสมอขอบใจมากนะเจ้าหมา เอาละครับต่อมามาเป็นถึงเจ้าแมวแล้วตอนนี้กำลังจะฝึกเจ้าแมวที่มันตัวอ่อนเหลือเกิน ตอนนี้ผมจะฝึกให้มันปีนต้นไม้
ปีน โอเคอ่ะมึงขึ้นไปตรงนั้นได้ไงวะตอนนี้เจ้าแมวกำลังจะพักผ่อนหย่อนใจ หย่อนใจโอ้ยคันก้นคันก้นเวลาแมวมันคันก้นมันจะเป็นอย่างนี้ป่ะวะ เรียบร้อยเอาล่ะต่อมาภารกิจต่อไปเราจะต้องขึ้นไปบนหัวของเจ้าหมอนั่นกูจะขึ้นไปยังไงบินไปแล้วกัน
โอ้อะไรวะเนี่ยไอหมอนี่มันทำให้ฉันเต้นโดยที่ไม่รู้ตัวโอ้ช่วยด้วย ฉันควบคุมตัวเองไม่อยู่ไอหมอนี่มันมาถูไถตัวฉันช่วยด้วย
กูคือแมวข่อยแมวข่อยแมวส้ม กูจะถูตัวมึงจนกว่าตัวมึงจะอ่อนอ่ะนี่อ่ะ
อะไรเนี่ยทำไมแมวนี่มันขึ้นมาบนหัวของฉันไอแมวนี่แกต้องการอะไร
จะพูดมาก นี่โอเคอ่ะเย็บเย็บหัวมันหน่อยนิดนึง
โอ้เจ๋งมากเลย
เอาละครับต่อมาเราต้องมาเล่นกวางนะครับนะจะต้องกินหญ้าใช่ไหมที่อยู่ตรงด้านล่างตรงนั้นซึ่งเราจะกินหญ้าแบบธรรมดาไม่ได้เราต้องกินอย่างนี้ อ่ะกินก็ได้กินดีๆก็ได้แล้วต่อมาก็ดื่มน้ำโอเค
อ่าแล้วต่อมานะครับมันเจอกวางเพศผู้นะครับเนอะ
สวัสดีฉันคือกวางเพศเมียเรามามีลูกกันไหมจ๊ะพ่อหนุ่มอ้าวพ่อหนุ่มเงียบพ่อหนุ่มจ๊ะสนใจกวางอย่างฉันไหมจ๊ะเดี๋ยวฉันจะเต้นให้ดูดูนะเดี๋ยวจะเต้นให้ดูเย่ เย่ นี่
อ้าวโอ้ผมสนใจคุณแล้วครับคุณมันสุดยอดจริงๆเลยเอาละครับแล้วต่อมาหลังจากที่คบหากันมาเป็นเวลาหนึ่งปีเจ้ากวางเพศเมียก็เริ่มเริ่มควบคุมผัวของตัวเองเอ้ยที่รักผมขอออกไปเที่ยวกับเพื่อนได้ไหมคืนนี้เนี่ย
ไม่ฉันไม่ให้ไปทำไมเธอต้องไปด้วยเดี๋ยวกูตบหัวแม่งเนี่ย
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยเจ็บ
เอาละครับต่อมามาเริ่มเรื่องราวกับน้องเอ่อไซบีเรียนตัวหนึ่งนะครับที่กำลังเอ่อโดนทอดทิ้งจากบ้านหลังเก่าซึ่งตอนนี้มันเห็นแสงไฟจากบ้านหลังหนึ่งมันก็เลยจะเห่า
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้นั่นมันโอ้ไซบีเรียนสุดน่ารักนี่นาจะจะช่วยมันดีไหมนะอ่ะเอาเป็นว่าช่วยแล้วกันมานี่มามานี่มาไอไซบีเรียนมานี่มามานี่มาเอาละนะครับกูได้เจ้าของใหม่แล้วใจให้ตัวมันแห้งหน่อยอ้าวอยู่นิ่งๆนะไอหมาโอเคมามานั่งเบาะนี่มาโอเคอ้าวนั่งเสร็จแล้วยังไงต่ออ้าวจบนะครับไอไซบีเรียนมันอยู่ในบ้านหลังนั้นจบแล้ว
วันรุ่งขึ้นโอ้ เจ้านายครับพาผมออกไปข้างนอกหน่อยผมอยากเล่นลูกเทนนิสลูกเทนนิส
ห้าจัดไปเลยเอาละแล้วจากนั้นฉันก็ขอซื้อปลอกคอให้เองด้วยนี่อ่ะใส่ปลอกคอนี่ แบะ แบะ
โอ้ เจ้านายครับผมมีเจ้าของแล้วผมมีเจ้านายแล้ว
เอาละต่อมาฉันจะเย่ ย่น
เอาละครับในระหว่างที่เดินเล่นเราก็ได้เจอกับโอ้คนที่เอาหมามาจูงเหมือนกันเอาละอันดับแรกเราต้องทำอะไรดีกับเจ้าหมาตัวนั้นดูหน้าตาของมันสิ
ดมก้นแล้วกันนี่
โอ้ขอดมก้นหน่อยได้ไหม กูจะอ้วกโคตรดมไป
กินแรงกว่าเดิมอีกถ่ายปูคืออะไรวะอะไรคือถ่ายปู
โอ้อันนี้คืออะไร
อ๋อถ่ายปู
แล้วนั่นคืออะไร
โอ้ไอ้หนูนะครับไปมีหนูด้วยพวกเราจับหนูแล้วเฮ้ยรอก่อนรอก่อนไอ้หมาบ้า
ในระหว่างที่กำลังไล่จับหนูนะครับเราจะต้องเสียเพชรอีกแล้วไอชิบหาย
อ่ะโอเคกูได้ตังค์มาซื้อเพชรแล้วเอานี่ปั่นจักรยานนะครับนะเพื่อไล่ตามให้เร็วขึ้นนะอ่ะแล้วจากนั้นอ่ะซื้อนกหวีดแล้วยังไงต่ออันนี้คืออะไรอ๋อเป่านกหวีดปี ปี ปี โอ้กูลืมไปกูยังไม่ได้เป่าด้วยว่ะอ่ะเป่าละอ่ะเป่า นะครับอ่ะเป่าแล้วนะครับอ้อยสะดุด
โอ้ไม่เจ้าของของเรา จะไปไล่กระรอกต่อ
กระรอกเหรอไม่ใช่หนูเหรอ
เออช่วยมนุษย์ดีกว่า มนุษย์ครับเจ้านายเป็นไรไหม ขอเลียหน้าหน่อย
โอ้โอ้ยมันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้พระเจ้าช่วยเฮ้อตะกี้คุณสะดุดจักรยานล้มอะ
สะดุดจักรยานล้ม
สะดุดหิน
ถามว่าผมต้องการความช่วยเหลือไหมโอเคอะต้องการ
โอเควันรุ่งขึ้นต่อมาโอ้โหไอหมอนี่ก็บอกว่าโอ้สวัสดีครับจำได้ไหมที่เราจะมาฝึกสุนัขกัน
จัดไปมาฝึกสุนัขกัน
โอเคเริ่มแรกให้อาหารมันก่อนให้อาหารเอาล่ะพวกนายทำดีมากโอเคเราจะไปเที่ยวกันเพื่อรับรางวัลแต่เอาไว้ชาติหน้าแหละกูขี้เกียจดูโฆษณาแล้ว
เอาล่ะเรามาเล่น quest ปกติกันดีกว่านะครับนะซึ่ง quest ปกติตอนนี้ก็คือเรากำลังจะไปเล่นกับเจ้าของของเราเอาล่ะเออผมขอก่อนได้ไหมครับเออเจ้าเจ้าของสุดที่รักของผมตบหัวมันตบ
อ่ะแล้วต่อมาอันนี้อะไรอีกวะเนี่ยเฮ้อเจ้าแมวกระโดดมาที่มือของฉัน
โอ้กระโดดละโอเคจัดให้ว้าว
โอ้มึงไปไหนวะน่ะ มึงไปลอยอะไรอยู่ด้านบนวะโอเคนี่ขึ้นมาที่แขนของฉันเออเออดีมากเจ้าแมวอ่ะแล้วต่อมานะครับนะแมวตรงนี้กำลังฝึกกายกรรมการเล่น กีฬาผ่านโผนว้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้กูรอดได้ไงวะเนี่ย
เอาละครับต่อมาเจ้าหนูอีกแล้วแต่ที่จริงในเกมนี้เขาเรียกว่ากระรอกนะซึ่งผมจะ
ปีนไปแมวข่อยจะต้องปีนขึ้นไปนี่ปีนแบบวิธีใหม่แมวบ้านกูปีนแบบนี้นี่เออเอาแม่งขึ้นไปตรงนั้นได้ไงวะ
แล้วต่อมาโอ้ยฉันฉันเครียดกับงานมากเลย
เดี๋ยวผมจะช่วยทำให้คุณหายเครียดนะครับ มึงไปไหนวะน่ะเอ้าอะไรวะ
เอารับต่อมานี่คือความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับช้าง
เจ้าช้างมานี่มามากินนี่มามาเร็ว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 มา
ช้างไม่ไปหาก่อนหรอกมนุษย์สิต้องมาหาช้าง
โอ้ไอ้บ้าเอ้ยยิงเหรอมึงยิงเหรอเดี๋ยวก็เอานี่ฟาดหัวแม่มเลยโอเคกูไปให้ก็ได้เฮ้ยปะโถเอ้ยเอาไป
โอเคขอบคุณมากครับแต่ขอ
โอ้ยมึงมาดูดหน้ากูเห็นอย่างนี้
โอ้ขอโทษครับโอเคกินก็ได้ อืมอร่อยจังท่านผู้ชมครับแล้วนี่คือวิธีที่ช้างเวลาคันตูดนะครับ คันตูดมันจะชอบทำอย่างนี้ แล้วต่อมานี่คืออะไรอ๋อ
ช้างวาดรูปนะครับนะดิ
นี่คืองานชิ้นโบแดงโอเคนี่ฉันวาดรูปช้างกับช้างช้างวาดรูปให้ช้างงงไหมอ่ะแล้วต่อมานะครับหุ้ยไอ้บอดี้เอ้ยดูสิหมีมันจะมาทำลายแคมป์เรา ว้าแกไม่รู้จักฉันใช่ไหม ข้าคือหมี ราชสีห์แห่งป่าดงดิบ
แบะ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 หมีมันพูดอย่างนี้ด้วยเหรอ เอาล่ะต่อมานะครับหมีโคโลกำลังจะสอนหมีตัวสีดำนะฮะหรือว่าลูกของมันหรือเปล่าวะ
วิธีการจะต้องคำนับสำหรับหมีนะต้องทำอย่างนี้นะเจ้าหมี
ได้เลยครับเดี๋ยวไปผมดูได้ครับ
โอเคดูดิเฮ้เฮ้อือทำอย่างนี้เข้าใจไหม
ทำอย่างนั้นนะถูกต้องแล้วหรอครับถ้ามันแปลกๆนะครับ
โอ้ใช่แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้แหละเอาล่ะแกทำตามบ้างนะ
ได้เลยครับได้ กระดูกหัก ผมเจ็บคอครับตะกี้ผมทำถูกไหมครับ
ไม่ต้องทำแล้วมึงขึ้นมาบนหัวกูดีกว่าเอารับต่อมาหมีได้ไล่โอ้โหมนุษย์อีกแล้วซึ่งมนุษย์นะครับจะต้องโอ้โหขี่ชิบะนะครับนะหนีหมีเหรอ
โอ้ไม่ใช่ชิบะดิไซบีเรียนนะครับนะอ่ะไปเร็วทำไมมันไปช้าจังเลยวะหรือว่าเราจะต้องไซบีเรียเพิ่มอ๋อเราจะเร็วขึ้นโอ้โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไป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 สามตัวเร็วเข้าเร็วเข้าเข้าไปหลบเข้าไปหลบในถ้ำหิมะเหรอ
เอารับต่อมาเฮ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยเฮ้ยเอาเลยไดโนเสาร์สู้กันนะครับระหว่างแบคิโลซอรัสกับทีเล็กนะฮะเอาแล้ว
ข้าคือทีเล็กอ้าว ตอนนี้แปลงร่างเป็นทีเล็กมาลายไม่ใช่ละ
เอาแล้วแบคิโลซอรัสโอ้โหแม่งคอยาวเลยแบคิโลซอรัสว่าไง
แบคิโลซอรัสบอก ข้าคือไดโนเสาร์คอยาว ยาวแบบเลื้อยด้วยนี่นี่มาสู้กันไหมล่ะมาดิโอ๊ยนี่เอาสู้กันแล้วเออเอาเรียบร้อยแบคิโลซอรัสมึงคอยาวเปล่าๆตายเลย
เอารับต่อมาอีกัวโนดอนนะครับนะก็คือไอ้สีเขียวนี่มันจะต้องสู้กับแรปเตอร์นะครับที่กำลังจะลุมจู่โจมมันนะฮะอย่างกับไฮยีน่านะครับโอเคซึ่งไอหมอนี่จะถามวิธีป้องกันตัว
นี่ป้องกันตัวทีเล็กบอกพวกเราลุมแดกมันเลย <laughs> ไอ้โง่วันนี้แกเสร็จฉันแน่ <laughs> เอาล่ะพวกเราล่าเหยื่อลุมตีบแม่มเลยเอาเลยพวกเราลุมมัน เนื้อแซ่บละวันนี้ มืออันโอชะ
เอาครับแล้วต่อมานี่คือไทรเซราทอปเอาล่ะฉันจะเอาเขาของฉันชนมันเลย ตายแบคิโลซอรัสไอแบคิโลซอรัสบอกโอ้เอาอีกแล้วเหรอ กูจะแพ้อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรคอของฉันมันยืดยาวได้ตลอดเอาเลยแกตายเออนี่หันตูดใส่ดิดมตูดกูซะตายเลย
สงสัยกินตูดแรงไปหน่อยอ่ะท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับกับการเล่นโอ้โหเกม Move Animal นะครับนะ
เอาแต่ผมมาอยู่ในอ้อมแขนของมนุษย์แล้ว
ดีมากฉันจะรัดคอแก
เออช่วยด้วยมันจะรัดคอผม
เออโอเคนะผู้ชมกูเล่นโคตรมั่วเลยนะครับเกมนี้ที่จริงมันน่ารักกว่านี้นะ
เออเอาละนี่นี่รัดคอแม่งรัดคอแม่ง
ช่วยด้วยมนุษย์ที่มันไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะโอเคจบจริงๆแล้วบ๊ายบายสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละดุย